สวัสดีช่วงเช้านะครับ กับการพาชมรถนะครับ Ativ นะครับ เกรดรุ่น Smart นะครับ มากับสีขาวนะครับ พาชมโดยรอบนะครับ ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 594,000 บาทนะครับ รถเรามีพร้อมส่งมอบนะครับ โดยเฉพาะ Ativ นะครับ ทุกเกรดรุ่นนะครับ ภายในด้านผู้ขับขี่ครับ ด้านผู้โดยสารตอนหลังครับ เบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์ 0972172224 นะครับ เป็นเบอร์น้องตือนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ